สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นิวไฮรอบเดือน โควิดเชียงใหม่ วันนี้ยอดพุ่ง นิวไฮในรอบเดือน โควิดเชียงใหม่วันนี้ยอดพุ่ง วันที่ 9 ตุลาคม 2564 ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ รายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ 225 ราย เป็นตัวเลขที่กลับมาพุ่งสูงอีกครั้ง หลังจากมีค่าเฉลี่ยผู้ป่วยที่ 60-80 คน มานานเกือบ 2 เดือน มีผู้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาลทะลุ 1,072 ราย อาการหนัก 46 ราย และขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่ เหลือเตียงผู้ป่วยหนักเพียง 8 เตียงเท่านั้น ทำให้สาธารณสุขจังหวัดต้องเร่งเตรียมแผนสำรอง และขอความร่วมมือประชาชน ไม่รวมกลุ่มทำกิจกรรม หรือรับประทานอาหาร สังสรรค์ร่วมกัน หลีกเลี่ยงการไปสถานที่เสี่ยงเพื่อลดการระบาด โดยคลัสเตอร์ใหม่ที่เกิดขึ้น กระจายไปในทุกพื้นที่อำเภอ สร้างความกังวลให้กับประชาชนกับการระบาดใหญ่ในระลอกใหม่นี้ ก่อนหน้านี้วันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมา นายแพทย์วรวุฒิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัว มีเนื้อหาสำคัญว่า เตรียมตัวให้พร้อม พายุลูกใหม่กำลังจะมา ช่วงเวลาไม่กี่วัน สถานการณ์โควิดพลิกคว่ำ พุ่งตรงไปสู่จุดที่เลวร้าย วันพฤหัสบดีที่แล้วมีหลายคนอย่างที่บอกอาการ เรากดจำนวนคนไข้ไม่ลง จำนวนคลัสเตอร์ย่อยเกิดขึ้นจำนวนมาก ความสนใจเราเพ่งไปที่ย่านตลาดนวรัตน์มีร้านค้าที่ทั้งเจ้าของและลูกจ้าง ติดไปทั้งร้าน แปลว่าการแพร่ระบาดน่าจะครอบคลุมเป็นบริเวณกว้าง และมีการระบาดในระยะเวลาหนึ่งแล้ว สัปดาห์ที่แล้วผมนั่งนับเตียงสำหรับคนไข้อาการปานกลางเตียงสีเหลือง 300 กว่าเตียงเหลือ 20 เตียง คนไข้หนักเตียงสีแดง ทั้งจังหวัดมี 50 เตียงเหลือ 10 เตียง กลยุทธ์ที่เหลือในมือตอนนี้ก็คือวัคซีนที่มีในมือแม้น้อยนิด แต่จะระดมฉีดให้หมด ถ้าใครไม่พร้อมเราก็ฉีดให้คนพร้อม เพราะรอไม่ได้เวลาไม่มีแล้ว ช่วยใครได้เท่าไหร่ เราจะช่วยเท่าที่เราทำได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์และขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปของกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ